สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ อยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราไปแล้ว
มีหยังมีหยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สิเฮ็ดหยัง
พาเลาะบ้านก่อน
อันผู้ใดสิพาไป
นี่นางงามไหม
อันนี้เอาเป็นลูกอันบ้านหลังนี้นะ
จ้าจ้าจ้าโดยโดยโดย
โอ้ที่ว่าอันยังว่าท่านได้มีคู่
โดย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 
ที่ว่าอันสิ
อะไร
เบิ่งใจบ่แม่นเนาะ
ไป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  ไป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 
<laughs> มักอยู่บ่มักอยู่บ่เพิ่นบ่มีเมียได้นี่นะ
โอ้ยเขามักได้คือเกย์เลยเนาะ นั่นเนาะ
ECU สวัสดีครับ
แต่ว่าอายุเพิ่นสิหลายในจังน้อยแล้วล่ะ
เจอเจอเลย
เออ
พาไปไทยนี่ลูก
เจอเจอ ใช่เลย
เลาะออมบ้าน
โอ้ออมบาน
อ่า การท่องเที่ยวนะครับผม FC
เราอ้อมบ้าน
เลาะออมบ้าน
น้องยังนี่น้องยัง
น้องอยากจะ
จอย
น้อง
น้าจอย
จอย
จอย
ไปกันเด้อไป
เฮ้ย
น้องจอย
ไม่เปิดเลยน้อย
รอวิวรอวิว
ตอนเดี๋ยว
ไม่เปิดอ่ะ
เท้าความก่อนตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไปขี้
อ๋อรอตายแล้ว
โอ้จะละ
ใช่แต่ว่าพวกคุณพามาเคลิ้มเลย
ไปน้องจอยครับ
ไม่ปวดขี้เลย
ไป ดอกขี้ล็อกไว้
ยังไปแล้วบัดนี้
ไม่เลย ขี้ใส่โซงนะบัดนี้ได้
เราพาน้องจอยเลาะบ้านบ้านอย่างนี้น้องจอย
มียังมองอะไรพาเบิ้งครับนี่มีพาเบิ้งไง
สาวชื่ออย่างนะ
น้องจอย
น้าจอย
น้องจอย
จ้า
บ้านยังนี่จ๋า
น้องจอย
บ้านสังแก้ว
บ้านสร้างแก้ว
เมืองยมราชแขวงคำม่วน
ครับผม
เมืองยมราชแขวงคำม่วน
อันนี้สิไปใส่เนี่ย
ครับ
คือพาเลาะทุ่งนาบ่บัดนี้
เราทงเราทงเราทงก่อน
อย่างเลาะทงเลาะทง
เลาะทง
เลาะทง
เราทงนะครับผม
นี่เขาจะไปหากระปูแล้วล่ะ
โอ้
มีหยังให้เบิ่งอยู่ทุ่งนา
มีกระปูอยู่บ่แถวนี้
บ่มีหยังมีแต่งัว
มีแต่งัว
มีแต่งัวบ่
งัวก็กินได้
เมื่อกี้ว่าแต่เลย
ตายแล้วก้าวอยากกินงัว
นะครับ
คนเลี้ยงงัวด้วยไหม
นี่พี่น้อง อันติดตามช่อง อันจะเป็นอ้ายเป็นน้องเป็นจังไดอายุจักปีแล้วนี่ครับ
หล่อเจออะไร
22
เอาพอดีเลย
สองเอาเป็นน้องเนาะเอา
สองแล้วโอเค
สองรุ่นเดียวกัน
อัน
เอาเลยกันเลย
อ๋อเจ้าซาซี
กดติดตามช่องอ้ายแล้วบ่
โอ้ครับดูบรรยากาศที
ยังบ่ฮู้เด้
โอ้
มาเดี๋ยวกดให้นี่มา
บรรยากาศสวยงามเนาะ
น้อง
เนี่ยทุ่งนาฝั่งลาวนะครับ
โอ้ย
อันเป็นภาษาไทยเด้อ
FC ทุ่งนาฝั่งสปป.ลาวนะครับผม
ต้องกดติดตามทุกคนเลยผู้สาว
แล้วก็มาเบิ่งคลิปซุมอ้ายหน่อยเด้อ
เฮ้ยกระดูกมันนะ
โดย
วิวงามเท่
อะไรอะไรงาม
นี่พี่น้องเอ้ย
อยู่ละเออแต่เดี๋ยวไป
เราก็บ่ฮู้
เดี๋ยวผมจะกดติดตามให้ทุกคนเด้อ
เฮ็ดเวียก
หน้าคือเบ๊
เฮ็ดเวียกยังอยู่บ้านกับแม่บ่
แม่น บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไม่ได้เห็นยัง
เอกกี้ซียู
น้องน่ารักเนาะ
ไม่ใช่โกโก้ไลท์
นะ
เออนี่แนะนำนี่ ใน อันนี้ชื่อใน
โดย
โดยเจ้า
อันนี้ชื่อก้าว
โดยเจ้า
ครับผม
อันนี้ชื่อหาว <laughs> ไม่ใช่
เสียหายเลย
<laughs> อันนี้ชื่อพี่ยิ่งชื่อพี่ยิ่ง
โอ้ปุจินเด้อ ครับผมโดยเจ้า
ส่วนอ้ายนี่สเตฟาน
เสียบ้านเลย โอ
ไอเอก้ไอเอก
ไอ้เอ้ยทำ
แต่โดยยินดีที่ได้รู้จักนะ
บอกน้องเขาดีๆหน่อย
จ้ะเอาหยอกล้อกันไปอะไรสนุกสนานไป
วันไหนได้มาเยี่ยมน้องเขาใหม่เนาะ นะครับผม น้องพาชมทุ่ง FC นะทุ่งกว้างใหญ่ไพศาลนะ FC นะเอาชม
โกโกไลท์
นี่บ้าน ไปทางนี้มันมีจากหลังนี่
อ่า
โกโกไลท์
10 ปลาย
10 ปลาย
คือสิฮอดอยู่
บ้านเดียวกันบ่นี่
แม่นบ้านเดียวกันตั้งแต่ว่ามันมีถุงน้ำคันซื่อๆ
นู่น คุณเดินนู่นคุณเดินไปนู่นน่ะ
ใช่
ฮู้จักเขาอยู่บ่พุ่น
ยักษ์ดิ
น่าจะฮู้อยู่
เอิ้นเขามาพี่ดูเขาเห็นอย่างหันเขาย่างไปใส่น่ะ
พี่
เขาเจ้ายังกลับบ้านเพราะว่าอยู่หันมันมีเป็นโรงหมอน้อย
โรงหมอน้อยโอ้โรงหมอ
ห้องหมอคืออนามัย
แล้วถนนเส้นพุ่นเดไปใส่พุ่น
มันมีเข้าบ้านอีกบ้านหนึงเป็นบ้านท่าโทษแล้วก็ออกเส้นทางหลวง
โอ้อีกหมู่บ้านหนึ่งโอ้โหดูมอไซค์เฮ้ยมอไซค์โคตรเท่เลย้
ครับผม โอ ย
เฮ้ย
เฮ้ยระวังชนด้วย
เฮ้ยมันสิมาทางนี้บ่
ถอยไอ้นี่รีบท่านหน่อย
โอ้พี่น้อง
ไอ้ขอร่มปะ
มอไซค์ช็อตเด็ดมาแล้ว
ขอร่มแดดๆเลยนะ
เฮ้ย
ไอ้ขี้เจอ
กูบ้ามากยังนะ
ทางแงว
กินแน่กินแน่กินแน่
อ๋ออยู่นี่ห้องมาเงี้ยวป่ะ
กินแน่
เลย
น้ำกินแน่
ไอ้อะไรเนี่ยไอ้
นะเรียบร้อยกดติดตามบัดนี้แล้ว สิได้เห็นซุมอ้ายไปมองไซก็สิเห็นตลอด
โดย
เออ
นี่มันกันหน่อย
มาแง้วบ่นี่
กินเลยนี่
มาแงว
เอา
เอาหำ
เดี๋ยวซีมันกันนะ
เอา
ขอบใจแล้วขอบใจ
ให้ผู้สาวซิมให้เบิ่งหน่อย
มันส้ม
มันส้ม
ตายแล้ว ส้ม
หวานบ่
อะไรมา
หูเลย
ผมดูแล้วก็
ผู้สาวบอกว่าโอ้
ไม่ละ
มันส้มพี่น้องเอ้ย
ไม่ชิมแล้ว
พวกนั้น
ขอบใจหลายๆเอาไปละพา
โอ้เจ๋ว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 
เอา
เดินเข้าบ้าน
คือมีฝรั่งอยู่
เอา
เอ้า
นี่จ้ะ
อันนี้ทุ่งนา อันใดหน้าของเจ้านะ
อยู่นี่บ่มีอันนี้เป็นของเฮือนนี่
โอ้เคยเฮือนนี่คือโชคดีท่านหน้าหลาย
แม่นเบิดนี้เลยบ่
อันห้องตัวนี้ละกันเขตแบขึ้นมานี่
โอ้
เขตแบอู้หลายหลายหลาย โอ้ อันเคยนี่โชคดีตัวนี้ได้อัน ดินหลายดินหลาย
เออโชคดีว่ะ
หน้าหลาย
โชคดีว่ะ
มีต้นใหม่
นี่พี่น้องเอ้ย
มันมักแล้ว
อ๋อนี่แหละต้นมะแง้วจริงๆเนี่ย
แล้วเรามา ดูอะไรกันนี่
แต่ว่านี่มันบ่มาก
เดี๋ยวอันห้องหมออยู่ไสห้องหมอนะ
อ๋อ
อยู่พุ่น
โอ้ไก่เกิน
หมออยู่
ไม่ค่อยพาน้องเขา
ไปป่ะ
บุญเนาะ
มองหาหมอ
พาน้องเดินเล่นเฉยก็
โอ้ห้องหมอ
ไปพายายพาพาไกด์นำเที่ยวหน่อย
ในหมู่บ้านนี่มีอย่างแบบโบราณโบราณให้เบิ่งแหน่
พาหน้าดูหน่อย
ขั้นซิมีก็เป็นพวกเขาเจ้ามัดไหมมัดมี
โอ
อ๋อ้
มัดใหม่มันมี
แต่ว่าส่วนหลายก็คือนั้นเป็นคนมัดแต่ว่ามีงานนะคะเจ้าก็บ่ได้เฮ็ด
โอ้
วันนี้โชคดีมากเลย
เวลามันกระชั้นชิดเนาะ
ครับผม
เอาไว้คราวหน้า
ก็ได้ดูในทุ่งนาเนาะ
ถ้าพวกลุงๆเนี่ยมีโอกาส
ผมขอเป็นพี่นะ
พวกพี่ๆเนี่ยมีโอกาสได้มา
อืม
จะให้น้องจอย
อืม
พาเที่ยวชมหมู่บ้านอีกเทื่อหนึ่งนี่
ของน้ำเทิน
สิสะดวกบ่
ย้อย
เออ
นี่นะหมู่บ้านเฮานี่นะ
หมู่บ้านเจ้านี่แหละหมู่บ้านเจ้านี่แหละ
แบบ อยากเห็น
เดินไปชมฝั่งนู้น แต่มื้อนี้มันติดเวียก
แต่
เนาะ
ได้อยู่
ก็ติดต่อไกด์นำเที่ยวไว้ก่อนน้องจอยนะครับ
จอย ชื่อเพราะเนาะชื่อเพราะ
ถ้า พวกอ้ายพวกลุงมาเนี่ย จะทำการโทรหา
มันจะ ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นพ่อซะ
อะไร
ถ้าพ่อมาเนี่ยนะลุงเนาะ
เออ
ในบรามต้องมาด้วยนะ
เอ้า
ไปกลับ
แม่อันหนูอายุเท่าไหร่นะ
ประมาณ 40
47
47
กว่า
47ถามนะ
เรามาดูวิวกันไม่ใช่ดู
45บ่
อันนี้
อายุ คนละเรื่องกันคุณนะ
45 อายุ
คุณมันได้เนาะ
45 ก็ทราบว่าเป็นเซียวแม่
เอาไว้พวกพี่
เขามาดูวิวดูยุทำไม
คราวนี้ก็ขอบใจน้องจอยเนาะที่
ในก็ว่าไป
ดักไว้ก่อน
นะครับ
นะครับผม
อุตส่าห์พามาเอ้า
จากท้ายก่อน
มีทิปให้น้องหรือเปล่าล่ะ
เนาะมีดิมีดิ
เอาดิ
เอาคุณรู้สิ อ่ะ
ไหน
เดี๋ยวคนดูก่อน
ไหนๆก็พาน้องมาแล้ว
นี่อันนี้คือ
คนดูนะ
เป็นทิปที่
เอาตัวไหนวะไปเลย
นี่คุณพ่อก็จะเอาทิปให้
ไปไหน
ให้
นะ FC
คุณพ่อ
ก็ลุง
แหล่ไปเลย
เสี่ยวของแม่
เอาไปเลยดิ ดูไป
ดูดำ FC
จะเอาไปเสียหน่อยไปเลยก่อน
เอาให้
เอาน้องยินน้องเขาดิ
โอ
อ่ะ
้
อันนี้คือค่าขนมเนาะน้ำใจเนาะไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรเด้อ
น้ำใจน้ำใจน้ำใจครับผม ตอนนี้คือเรารีบไปเนาะรีบไปเนาะ
ให้ค่าขนม เนาะอุตส่าห์มาแวะคุยกับพวกเราก็ขอบใจหลายๆ
ครับ ครับผมก็ขอบใจนะขอบใจ
เลย
ครับ
อ๋อเฮือนนี่ป่ะ
ใช่จ้ะ
ในบ้านหลังนี้แหละที่เรานั่งรอเจ้าบ่าวเมื่อเช้าเนี่ย
ลูกสาว เพื่อนนี่
ครับผม
ลูกสาวบ้านนี้
อ๋อที่เรานั่งกิน
เดี๋ยวหัวหน้าแล้วก็มาใหม่เนาะ
ไป
มีโอกาสมาใหม่วันนี้พระอาจารย์ต้องรีบ
เขารอเราอยู่
ไป
ตอนนี้เราต้องไปทำงานแล้ว
ไป อะไรดี
รอผมอีกสักนิดนึงได้ไหมผมไปขี้ก่อน
อันนี้เป็น
ไปเลยไป
ฮะ
แต่แล้วเหรอ
ไป โอเคครับขอบใจน้องจอย
รออีกสักนิดได้ไหม
ขอบใจด้วยน้องจอย
เพราะว่าจะขี้ก่อนนะ
ครับ
รอบหน้าแล้วเดี๋ยว
น้องเขาพามาดูหลังบ้านนะมาดูทุ่งนานะครับว่ามีอะไรให้ดูบ้าง
พวก ลุงจะ นะไปเที่ยว
เดินทางกลับ
ก็มีนะนี่ของโบราณ
ค่อยเป็นไกด์อีกเดี๋ยวจะแวะมา
นี่ไง
ครับผม
เนาะ
ของโบราณ
นะทุกหมู่บ้านที่เราไปนะครับทุกหมู่บ้านที่เราแวะเราจะต้อง
อัน หมู่บ้านแถวๆนี้อันผู้หญิงเขาน่ารักแบบนี้หมดเลยเหรอ
รู้จักกับผู้คน
เอาแต่แล
โอ้ยได้แล้
ว
แต่แล้ว
้วคุณพูดอะไรแบบนี้คุณนาย
มิกกี้
คุณพูดอะไร
โอ้
น่ารักกว่านี้ตั้งเยอะ
เดี๋ยว
คุณ
ฮะ
พูดได้ไงเนี่ย
คือหน้าตาเขาน่ารักแบบหนูนี่หมดบ่
เออ
ก็ทุกคนสิผมเห็น
ไม่หนู
อ๋อ
ไม่มีใครไม่น่ารักเลย
ผมชอบน้องเขาแบบ ทรงแบบแข็งแรงดีอะแบบมัดแมงดีอะชอบตรงเนี้ย
เอา โอเคทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับผม
เอา คุณก็ชอบเนาะ
ชอบแล้ว
สวัสดี
โอ
ชอบตรงนี้
ครับ
เคเอา
แต่ฮันเรียกพ่อแล้ว
เรียกพ่อ
โอเค
เราจะไปเลยบอกเลยไง หรือเขาพร้อมหรือยัง
ไป
หรือให้ผมไปขี้ก่อน
จุดตอนเฟซเขาหน่อยเอาเฟซเขาหน่อยเขาจะได้เฟซหน่อย
ใช่
ผมไปขี้ก่อนนะ
เรียกพี่
คุณจะทำอะไรนะ
โอเค เอาเฟซน้องเขา
คุณทำอะไรทำไม
ต่อน้องไว้เก้าเลย
โอเครอครับ
อ่ะ
เอาเฟซเดี๋ยวเฟซน้องได้เลย
ไปซ้าย ไปค้นเขา โอ้คนเขาทางไหน บ่ ไปซอยเพิ่นจับเนี่ยนะ ให้ซอยบ่ล่ะ
เขาตีนี่บ่ เอาไปตีไป เสียดายว่ะ อยากไปเบิ่งอะไร
เดี๋ยวค่อยไปขี่ก่อนเด้อ ก็ สบายดีสุขุทุกคนนะครับผมก็สิไปขี่ก่อนเด้อพี่น้อง